สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาไอคอนขึ้นมาบนเดสก์ท็อปนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง Windows นะครับ หลังจากที่ติดตั้ง Windows 11 ไปแล้วนะครับ ไอคอนมันจะไม่มีขึ้นมานะครับ ซึ่งการที่จะเข้าไปเอาออกมานั้นมี ไม่หน้าตามันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมนี่ Windows 11 นี้อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ 2200.771 หรือเปล่าหรือ.75 นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้คืออัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับวิธีการเอาไอคอนขึ้นมาทำยังไง ก็คือคลิกขวาครับคลิกขวาที่ว่างๆเดสก์ท็อปนะครับ คลิกขวาแล้วก็ ปกติแล้วจะมี property ตัวนี้นะครับ มันอยู่ใน show more option อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการเอา show more option ออกนะครับเวอร์ชันใหม่นี่แก้ไม่ได้แล้วนะครับ แก้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมีวิธีแก้ยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ให้คลิกขวาแล้วก็เลือก show more option ตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือก personalize ครับนี่ครับ personalize ตรงนี้นะ จากนั้นมันจะเป็นหมวดครับทีมครับทีมนะครับ กดเข้าไปที่ทีมตรงนี้นะครับ แล้วก็ หมุนลงมาครับ จะเจอ Desktop Icon Setting ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะอยากได้ไอคอนไหนครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่ได้ใช้บ่อยนะครับ Network ก็ได้ใช้ User แล้วก็ถังขยะนะครับ Control Panel นะครับ คือเอามาให้หมดเลยนะครับ ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ไหนมาดูที่ Desktop เราซิเป็นยังไงนะครับ นี่ครับไอคอนก็จะมาแบบนี้นะครับ ท่านเรียงไปแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าอยากให้ไอคอนมันเรียงตัวแบบไหนตามชื่อตามอะไรนะครับ ก็คลิกขวาที่ Desktop แล้วก็ Show More Option นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Sort by นะครับ ตรง Sort by ตัวนี้คือให้จัดเรียงไอคอนตามอะไรครับ ตามชื่อไหม ตามไซส์ ตามขนาด ตามประเภท ตามวันที่นะครับ ก็ให้เลือกเอาได้นะครับ ตาม name ก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมเกลียดมากเลย Show More Option นี่ครับ มีมาทำไมนะ ผมทำคลิปสอนไปแล้วอันนึงนะ Show More Option แต่ว่าคลิปนั้นแก้ได้เฉพาะตัวเก่านะครับ แต่ตัวใหม่นี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีเอามันออกนะครับ ถ้าได้แล้วผมจะมาทำให้ดูนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ